สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้ำมวยไทยนะวันนี้จะมา
เราจะลองแค่ค่าห้องเนาะนอกนั้นเป็นของใช้ของ
รีวิว ห้องนอนนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ อันนี้คือวิวหน้าต่างก็จะเป็นป่านะอันนี้ก็จะเป็นตึกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ จะมารีวิวห้องที่
แต่ดี
จังหวัดอุบลราชธานีตัวอำเภอเมือง
ถามว่าตัวนี้เราไม่ได้เน้นที่ค่า OPD
อำเภอเมืองขากลับนั่งพัดลมตู้นอน
OPD เพิ่มก็ได้แต่ว่า
อันนี้ EP 2นะฮะ
OPD เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็ไม่ค่อยอยากขายเนาะของคุณพ่อจะ
สวัสดีนะครับ
ซื้อเพิ่มได้เหมือนกันคุณพ่อเพิ่มอีก
สวัสดีทุกคนเลยฮะ
5,544 บาทก็ได้ค่ะแต่ว่ามันเคลมได้ครั้งละ 1,000 30 ครั้งต่อปี
แล้วต่อไปผมจะมารีวิว ห้องน้ำ
ค่ะใช่อันนี้
ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
แค่แล้ว อีก 5,000 บาทเพิ่มเข้าไป
ชู่ อ่างซิงค์ล้างจานนะ อันนี้คือ ได้เปล่านี่นะอ่ะ
อะไร
นี่คือบันไดนะฮะ อันนี้คือ วิวนะครับ เอ้ย นี่โทรศัพท์
เท่าไหร่ก็คือตามนี้เลย
ถ้าตกไปซวยนะฮะ
วงเงินให้ต่อปีอยู่ที่
รีวิว ห้องนอนนะปูผ้านี่ก็จะเป็นบริเวณประมาณนี้ฮะ ผ้าขนหนูฮะ ผ้าขนหนูประมาณ
ได้ คุณพ่อชื่ออะไรคะเบอร์นี้มีไลน์ไหมคะ
นี้เลยนะชิวๆครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอน ส่วนผมจะพาดูเป็นนอกเป็นยังไง
ได้ โอเค ได้ค่ะ
จะเป็นยังไงนะฮะ การรีวิวในครั้งนี้ฮะ จะพามาดูด้านนอกค่ะ ด้านนอกกับ นี่ฮะ การที่หมุนขวาเปิดประตู หมุนซ้ายกับล็อกประตู ฮะ จะเป็นบ้านนะฮะ บ้านใครก็ไม่รู้นั่นเองฮะ มารีวิวห้องนอนฮะ ชิวๆครับ อุบลราชธานี EP 2ฮะ ถ้าทริปหน้าไปไหนก็คอมเมนต์เลยนะครับผมจะไปจังหวัดนั้นเองนะ แต่ทริปหน้าที่รู้ๆก็คือเราต้องยอมแม่นั่นเองฮะ ยอมแม่นั่นเองครับ คือเราจะไป จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองฮะ เชียงใหม่ฮะ ไปเชียงใหม่ไปหาดใหญ่ไปหนองคายฮะ หาดใหญ่คือจังหวัดสงขลา เข้าห้องครับ กลับเข้าห้องครับ เรากลับเข้าห้องครับ กลับเข้าห้องเสร็จแล้วนะฮะ ก็นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์นะฮะ อันนี้ก็ทีวีนะฮะ ทีวี นี่ก็อาหารนะ มีอะไรกันบ้างที่ผมซื้อมาก็จะเป็นประมาณนี้ โจ๊กกระป๋องครับ มาม่ารสต้มยำ ต้มยำ ต้มยำ แล้วก็อันนี้ก็เป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อุ้ยพูดไง เกือบแตกเลย ไม่ได้แตกครับ แค่พูดเล่น มัน อันนี้รสอะไรนะ รสหมูสับ โจ๊กนะฮะ โจ๊กครับ
ประมาณนั้น
นี่คุยโทรศัพท์
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นทีวีฮะ เขาแบงค์รีวิว
อาหารไม่มีค่ะ มีใช่ไหมคะไม่มี
ห้องครับ
เอาไม่มีหรอกไม่มีเลยมีแต่พวกเครื่องดื่มขนม
นี่เอาง่ายๆอันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะครับไม่ใช่ผ้าห่มนะครับถ้าจะเป็นผ้าห่มก็จะเป็นบริเวณนี้นั่นเองฮะ ผมสิครับ นอนสบายมากครับ
ถ้าจะสั่งอาหารอะไรต้อง
ว้าวรีวิวฮะ
สั่งแกร็บ โอ้
รู้สึกว่าจะชิลมากเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ลูกค้าพักหนึ่งคืนอะไรนะเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะ รีวิว10 นาทีขึ้นไปฮะ เขาบอกว่า ลูกค้าพักเกิน1 คืนถ้าต้องการทำความสะอาดห้องกรุณาฝากกุญแจไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะแล้วอันนี้ก็คือ หากลูกค้าต้องการพักต่อกรุณาแจ้งพนักงานล่วงหน้าเพื่อทำการจองห้องเพราะห้องพักอาจจะเต็มในวันถัดไปขอบคุณค่ะ Wi-Fi นะอะไรนะ N เนี่ยฮะอุ้ย
Wi-Fi อะไรบอกหน่อย
N A N A N ตัวใหญ่กว่านะครับเนี่ยฮะ
รหัส
N A N A H อันนี้ผมก็จะถ่ายดูไม่ได้นะอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ฮะ
N ใหญ่ก่อนใช่ไหม N
เป็นลมแล้วฮะ
เราไปดูดินะ
N A N แล้วก็อะไร
นี่โทรหาเคาน์เตอร์นี่ก็เงินฮะ A A N A N ตัวใหญ่กันนะ N ตัวใหญ่แล้วก็ ยังตัวเล็กเลย A N A H A N I slash ไม่ใช่ขีด ขีดแล้วก็ F ตัวใหญ่แล้วก็ L อย่างอื่นตัวเล็ก L O O R
อยากเก่ง
ไม่อันนั้นมันอะไรล่ะ
อ๋อ
นี่เรนะครับ
รหัส
จะมากินเลให้ดูเลย เลที่มีคุณภาพนะครับ อุ้ย รีวิวเหมือนเด็กไปเลยนะฮะนี่ฮะ
โอ้เขาไม่ได้มี
ต่อจากที่จะมีเรนะฮะส่วนผสมของมันฝรั่ง รู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันคืออะไร
เขาไม่ได้มีสบู่อาบน้ำให้หรอ อ๋อมีก็บอก
พวกเฟอร์นิเจอร์พวกเครื่องดื่มที่ตุนเอาไว้แล้ว
โหมีแค่นี้เองซื้อกี่มันนะ
ผม ขอถามหน่อยได้ไหมมันมีกาแฟให้ชงไหมมีกาแฟพวกโอวัลตินโอ้ไม่มีของตุนเลยครับ
ไม่มีเลยลูกมันไม่
มีแค่นิดเดียวเองฮะมีแค่
มีค่ะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มีทิชชู่มีอะไรเขาเตรียมไว้แล้วครับ
มีนะแม่เอาแชมพูครีมนวดผม
ไม่มีอะไรมาก บันไดเนาะอันนี้ เพื่อยามจำเป็นฮะรู้สึกว่าการไปอุบลในครั้งนี้จะให้คะแนนเท่าไหร่ ผมให้ 8 เต็ม 10นะฮะในการมาครั้งนี้เพราะว่า ผมจองตั๋วรถไฟจะไปภาคไหนก็เต็มแต่มันมีอันนึงฮะคือสายนี้ที่เดียว จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ เป็นสายที่ชั้น2ที่ไม่เต็มครับนั่งได้3คนไปเที่ยว นะชั้น2ฮะชั้น1ก็แบบเป็นลูกค้า VIP ฮะชั้น2ก็ถือว่าดีมากแล้วนะฮะขากลับนั่งพัดลมนะบจส27นะ อุบลราชธานีกรุงเทพนะฮะกับหัวลำโพงนั่นเองไปสุดทาง นี่ก็จะเป็นรถคนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตึกนะ ซึ่งผมให้คะแนน8 เต็ม 10ในการมาในทริปนี้ ครับ
อ๋อที่เราต้อง
เปิดรีโมทที่จะเปิดไม่ได้เลย
อ๋อก็ยาสระผม
มาฮะเปิดแล้วครับ ดูข่าวได้ไหมไม่รู้นะฮะ
เอาไม่เปิดเอา
ใช่ใช่นี่ไงเปิดเฉยๆ เป็นการรีวิวคลิปกดช่อง35ได้เปล่าครับ ยากอยู่ เอ้ย32เฉย ช่อง7ครับผม หน้าจอระดับ 144p นั่นเองฮะไม่มีความคมชัด เพราะว่าเก่าแล้วนะฮะ ถามว่าดู YouTube ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ สงสัยน่าจะอยู่ช่องได้ช่องการ์ตูนนะฮะลองดูฮะ อู้ช่องนี้ไม่ได้ครับต้องช่อง35 53ได้นะฮะนี่ก็จะตีก๊อป
แม่บอกฝนตก
รีวิว
กรุงเทพฝนตกตลอดเลย
อันนี้คือชื่อโรงแรมอะไรนะครับ เนี่ยผมจะมารีวิวนะนะฮะนี้นะฮะ บูเฮเทลฮะ26ครับ ถ้าเราต้องการที่จะไม่เห็นแสงง่ายๆครับไม่ต้องสอนปิดผ้าม่านก็จะสามารถ ปิดได้เลยนะรีวิวมั่วๆตามภาษาเด็กทั่วไปแต่ ผมจะวันเกิดผมก็อวยพรมานะครับ โอ้ชิวๆนะ การมาในทริปในครั้งนี้ก็จะเป็นการมาที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ก็คงไกลน่าดูเพราะ การนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ต้องใช้เวลาถึง3 ชั่วโมงนะ13 ชั่วโมงนะฮะขออภัยนะฮะเริ่ม เติมตัวหนึ่งด้านหน้าก็เลยจะประมาณนี้ สู้ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆครับ
ใครมีนามสกุลแล้วแม่
ชิวมากเลยก็สถานการณ์ ถ้าผมไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานีมารีวิว นะเดี๋ยวจะลงไปทานข้าวเที่ยงทานข้าว
ตอนเย็น
เย็นนะฮะแล้วก็จะนอนนะฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวไป
อาบน้ำรู้สึกว่าอุบลน่าจะร้อนน่าดูเลย
เย็นก็กินอะไร ชาบูอะไรนะ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ
หมูย่าง
เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้าดับโบไปไทย สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ